ก็ไปทำความสะอาดที่หน้าระเบียง แล้วก็ถือน้ำด้วยแล้วก็เดินก้าวขึ้นไปแค่ก้าวขึ้นไปก้าวเดียว ตกลงมาทั้งหน้าอย่างนี้เลยล่ะค่ะ แบบรู้ตัวเลยว่ามันบึกดังมากรู้ตัวเลยว่าดังมากจริงๆ แค่เซนเดียวอ่ะพระเจ้าถ้าตกตอนนั้นสงสัยทะลุ หน้าผากเลยค่ะถามตัวเองว่าตายแล้วยัง ก็ไม่รู้สึกอะไรเหมือนกับว่าพระเจ้ามาอุ้มเราหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าใช่เรื่องเกี่ยวกับว่าพระเจ้าช่วยชีวิตพี่ไว้นะคะ คือแต่ก่อนที่อยู่บ้านเนี้ยอยู่ที่บ้านตรง สมุทรปราการนี่เพิ่งย้ายมานะคะล้างบ้านอยู่พอดีอยู่คนเดียวเพราะว่าลูกๆก็ไปทำงานข้างนอกกันหมด แล้วตอนเช้าประมาณ8 โมงเช้าละค่ะก็ไปทำความสะอาดที่หน้าระเบียง แล้วก็ถือน้ำด้วยแล้วก็เดินก้าวขึ้นไปแค่ก้าวขึ้นไปก้าวเดียวนะคะหน้าลงมาเลย ตกลงมาทั้งหน้าอย่างนี้เลยล่ะค่ะ แบบรู้ตัวเลยว่ามันบึกดังมากรู้ตัวเลยว่าดังมากจริงๆแล้วก็ไอ้ตรงที่มุมที่จะตกเนี่ยมันมีที่สำหรับนั่งเป็นระเบียงนะคะแล้วเป็นมุมแหลมจริงๆที่ว่าตกแล้วมันเฉียวนิดเดียวแค่เซนเดียวอ่ะพระเจ้าถ้าตกตอนนั้นสงสัยทะลุ หน้าผากเลยค่ะแต่ตอนที่ตกลงไปนี่หน้าผากก็แตกนะคะเย็บ9 เข็ม แต่ว่าพอตอนตกไปเนี่ย คือไม่รู้อะไรแล้วนึกอยู่ในใจว่า ถามตัวเองว่าตายแล้วยัง ก็นึกอยู่นะว่าตายเพราะนิ่งเลย แต่พระเจ้าก็บอกในใจบอกว่าก็เอามือยันดูสิ ก็เลยเอามือยันดูเอายันขึ้นมาได้จริงๆก็บอกอุ้ยอย่างเงี้ยก็ยังไม่ตายสิก็เลยยันขึ้นมาพอ ยันขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอามือปาดคิดว่าน้ำใช่ไหมคะโอ้โหมองมาเลือดทั้งนั้นเลยคิดว่าตายแล้วแล้วทำไงเนี่ยอยู่คนเดียวเลยโทรไปหาลูกสาวบอกให้ช่วยกลับมาแล้วก็พาไปหาหมอค่ะแล้วพอเสร็จแล้วพอไปโรงพยาบาล หมองงบอกว่าโหหน้าบวมเลยนะคะแต่ตัวเองตกไปเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรไม่เจ็บไม่อะไรเลยอ่ะ ก็ไม่รู้สึกอะไรเหมือนกับว่าพระเจ้ามาอุ้มเราหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าใช่ไม่ใช่ไม่รู้อะคิดว่าใช่แน่นอนว่าพระเจ้าอุ้มเราจริงๆอะไม่รู้สึกเจ็บพอไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าคุณระวังนะพรุ่งนี้นะคุณจะต้องเจ็บมากเลย เพราะว่าหน้าบวมแล้วตอนนั้น แต่พอตอนเช้าขึ้นมานี่ไม่เป็นไรค่ะไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วแผลหายภายในแค่ เย็บ9 เข็มนี้แค่อาทิตย์หนึ่งค่ะหายหมดแผลก็ไม่มีด้วยหน้าผากจมูกก็ไม่หัก ฟันก็ไม่หักกลัวที่สุดคือเรื่องฟันแล้วฟันก็ไม่หักด้วยโอ้ขอบคุณพระเจ้าเลยเพราะกลัวมากๆอ่ะ แล้ว ทุกอย่างพระเจ้าปกป้องเราหมดนะคะเชื่อเถอะทุกคนขอให้ทุกคนอยู่กับพระเจ้าเถอะพระเจ้าช่วยจริงๆเชื่อจริงๆค่ะขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้อง ได้รับการหนุนใจและพี่น้องอยากจะมาเป็นบุตรของพระเจ้านะครับการมาเป็นบุตรของพระเจ้าง่ายมากครับเชื่อในใจและสารภาพด้วยปากว่ามีพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลและสร้างพี่น้องขึ้นมาและพี่น้องยอมรับว่าพี่น้องเป็นคนบาปและอยากที่จะกลับใจมาเชื่อพระเจ้าขอพระเจ้ายกโทษบาปให้ถ้าพี่น้องเป็นคนนั้นที่อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าได้รับการยกโทษบาปและมีชื่อจดไว้ในสมุดแห่งสวรรค์ให้พี่น้องอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกขอยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอพระองค์เจ้ายกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอพระเยซู มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ของลูกณบัดนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกจะเดินกับพระองค์ ติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รับลูกเข้าในอาณาจักรของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะเลี้ยงดูลูก อวยพรลูก ปกป้องลูก ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาสอนพี่น้องให้เติบโตในทางของพระเจ้าและพี่น้องเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าที่จะนำเกียรติมาสู่สวรรค์นะครับขอบพระคุณครับพระเจ้าอวยพรนะครับและเราพบกันในคำสอนอื่นๆหรือพบกันในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ